เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับผมสิภพ Channel คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆในการเปิดตะกร้าของหัวผ่าชายชลที่ผมได้ทำการเอฟมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ การแพ็คแพ็คมาในรูปแบบของตะกร้านะครับ และมีการพันเทปใสรอบตะกร้าเพื่อปิดปากตะกร้า ด้วยกระดาษลังที่ถูกตัดให้เข้ากับขนาดของปากตะกร้า ผมก็ทำการแกะเทปใสออกนะครับ เมื่อเปิดออกมาจะพบกับแก้วพลาสติกมัดไว้ด้วยเชือกฟางสีเหลือง ถูกพันไว้รอบแก้วพลาสติก ยึดติดกับตะกร้าด้านนอกอย่างแน่นหนา รอบๆแก้วจะมีกระดาษหนังสือพิมพ์ ขยำรอบๆแก้วพลาสติก เพื่อเป็นการกันกระแทกในระหว่างการขนส่ง เมื่อเปิดออกมาแล้วจะเห็นหนังสือพิมพ์ขยำใส่ไว้ในแก้วพลาสติกอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เพื่อช่วยไม่ให้กระถางที่อยู่ข้างในมีการขยับเขยื้อนหรือลดแรงกระแทกระหว่างการขนส่ง กระถางใบเล็กถูกปิดด้วยเทปกาว เมื่อแกะออกพบสำลีหน้าดินปิดคลุมหัวผ่าชายชล วันนี้การเปิดตะกร้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการแพ็คการส่งของที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลยว่าไหมครับ ไว้ผมจะอัปเดตให้ดูว่าหัวผ่าชายชลที่ถูกส่งมานี้มีป้ายสีแดงหรือไม่ ไว้รอติดตามกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ